สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับในตะวันออกกลางนะครับ มาดูบทบาทนะครับของซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นบิ๊กหนึ่งในตะวันออกกลางนะครับ ว่ามองนะประเด็นความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลฮามาสอย่างไรไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ วันนี้มาฟังเสียงกันนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับว่าการโจมตีโดยตรงของมกุฎราชกุมารซาอุดิต่ออิสราเอล MBS ตำหนิรุนแรง การยึดครองของอิสราเอลสำหรับกาซาเนี่ยเป็นการละเมิดนะครับ การโจมตีครั้งใหญ่ของมกุฎราชกุมารซาอุดิต่ออิสราเอล การยึดครองของอิสราเอล MBS ตำหนิการบุกกาซา มกุฎราชกุมารของซาอุดิได้ออกมาเรียกร้องนะฮะถึงความก้าวร้าวของอิสราเอล มกุฎราชกุมารซาอุดิเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน ได้วิพากษ์วิจารณ์สงครามของอิสราเอลต่อกาซา ในกรุงริยาดมกุฎราชกุมารได้ตำหนิการปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์ในกาซา MBS ได้กล่าวหาการยึดครองของอิสราเอลเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมนานาชาติ มกุฎราชกุมารซาอุดิยังได้ต่อต้านคัดค้านการขับไล่ของชาวปาเลสไตน์ในกาซาด้วย เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน มกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียได้กล่าวว่า พวกเราประณามความก้าวร้าวทางการทหาร และการพุ่งเป้าหมายของบรรดาพลเรือนในฉนวนกาซาและการต่อเนื่องต่อไปต่อการละเมิดของกฎหมายมนุษยธรรมนานาชาติ โดยการยึดครองของอิสราเอล พวกเราเน้นย้ำความจำเป็นของการยุติสงครามนี้ และการขับไล่ด้วยกำลังและการสร้างเงื่อนไขต่างๆ เพื่อคืนกลับสู่เสถียรภาพและสันติภาพ ซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลได้กำลังพูดคุย ตกลงเจรจาข้อตกลงสันติภาพที่มีความเป็นไปได้ก่อนการโจมตีของฮามาสในวันที่ 7 ตุลาคม การตกลงเจรจาต่างๆนั้นเพื่อคืนกลับความสัมพันธ์แบบปกติได้ถูกดำเนินการเป็นตัวกลางโดยสหรัฐ แต่การโจมตีของฮามาสและสงครามกาซาที่เป็นผลตามมาได้เบี่ยงการพูดคุยซาอุดิอิสราเอลเนี่ยให้ตกไป ซาอุดิไม่ได้ยอมรับอิสราเอลและหนุนหลังการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์เพื่อเป็นรัฐเอกราชที่มีอิสรภาพหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญนะครับจำนวนมากนะครับเชื่อว่าการโจมตีของฮามาสยังได้พุ่งเป้าไปที่การทำลายการพูดคุยซาอุดิอิสราเอลอีกด้วย กระทั่งบัดนี้อิสราเอล ซาอุดิ และสหรัฐได้ระบุว่าข้อตกลงที่มีโอกาสเป็นไปได้นั้น ยังคงเป็นไปได้อยู่ การกลับคืนสู่ความเป็นปกติใดๆกับทางอิสราเอลอาจจะสามารถเป็นอันตรายต่อตำแหน่งของซาอุดิในโลกมุสลิม ซาอุดิอาระเบียเป็นผู้พิทักษ์ดูแลของสถานที่ตั้งศักดิ์สิทธิ์2แห่งของอิสลามเมกกะแล้วก็เมดินานะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลชิ้นนี้นะครับก็สอนให้เห็นนะบางสิ่งบางอย่างนะที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับในคลิปผมก่อนหน้านี้นะว่าในชาติอาหรับเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่านะครับจะเรียกว่าเป็นกลุ่มชาติอาหรับเนี่ยแต่ก็มีจุดอ่อนอยู่นั่นก็คือความสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมันยังไม่เต็มร้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุดแทรกนะครับของบรรดาอิทธิพลอำนาจข้างนอกเนี่ยนะเข้ามาให้ผลประโยชน์กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนี่ยในกลุ่มชาติอาหรับนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้สงครามนะครับอิสราเอลฮามาสเนี่ยมันก็ทำให้กลุ่มอาหรับเนี่ยนะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่นะครับแล้วเราก็จะเห็นบทบาทนะครับความร่วมมือระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีมากขึ้นหลังจากที่จีนเนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อมนะครับ วันนี้ทางเจ้าชายนะครับมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับก็ออกมาตำหนินะทางอิสราเอลนะครับถึงเรื่องของการเข้าไปยึดครองกาซาการปฏิบัติการภาคพื้นดินนะการละเมิดนะกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะครับแต่นะถ้าชาติอาหรับเนี่ยแข็งแรงกว่านี้เนี่ยมันจะสามารถสกัดกั้นนะครับเรื่องนี้ได้มีประสิทธิผลมากกว่านี้นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ